ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ วันนี้ก็ตอนบ่ายๆเนาะวันนี้ฟ้ามืดมากเลยไม่มีแดดนะครับลุงก็เลย ตื่นเต้นมากเมื่อตอนบ่ายเมื่อตอนเช้าน่ะ เดินมาดูแล้วก็ อดใจไม่ได้ที่จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เห็นกัน มาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้เห็นกัน นะฮะซูมให้เห็นชัดๆเลย นะก็คือตรงนี้นะ เห็นไหมครับนี่คือดอกของดอกไม้ หรือดอกไม้จิ๋วซึ่งที่สวนลุง เองนะครับก็คือดอกกำยานนั่นเอง ดอกกำยานชนิดนี้ชื่อว่าดอก Boswellia rivae นะครับดอก Boswellia rivae เนี่ยมีตำนานมีเรื่องราวมากมาย นะครับ ลุงปลูกมันไว้ตั้งแต่ เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วนะ ต้นนี้นะครับเป็นต้นแม่ของเขานะแต่ว่าต้นแม่นะยังไม่ออกดอกแต่พอต้นตอนมาปุ๊บมันออกดอกนะครับเนี่ยลุงก็ตอนออกมาแล้วก็เอามาใส่กระถางไว้แล้วก็วางหน้าบ้านนะ สุดท้ายมันออกดอกเฉยเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็น นะ Boswellia rivae เนี่ย มันเป็นไม้ป่ามันเป็นไม้ที่มันเป็นกำยานที่หายากมากๆค่อนข้างที่หายากมากๆเลย เพราะว่ามันไม่มีทั่วไปและอีกอย่างหนึ่งคือ ราคามันค่อนข้างสูงราคาต้นพันธุ์นะครับ ทั้งราคาต้นค่อนข้างสูงแล้วก็ราคาของเรซินน่ะค่อนข้างสูงในตลาดโลกนะครับเพราะว่า มันหายากนะฮะ ตัวนี้จะเจอที่ มันถิ่นกำเนิดก็จะไปโซมาเลีย นะฮะถิ่นโซมาเลียแล้วก็เคนยานะครับแล้วก็น่าจะเชื่อมเอธิโอเปียได้นิดหน่อย นะครับ ก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือความยากของมันคือมันไม่เหมือน Boswellia sacra เวลาเราตอนกิ่งของบอสเวเลียชนิดนี้นะ ออกรากยากมากเพราะว่ามันเป็นไม้ไม่มีเนื้อ ไม้ทนไม้แล้งอะครับไม้ไม่มีเนื้อ พอควันเสร็จปุ๊บไม่นานก็ตายเลย ถ้าเกิดว่าไม่รอดจริงๆก็ไปเฝ้าเง็กเซียนเลยนะ เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยอาการนี้นะลุงทำมาประมาณ1 ปีแล้วนะครับเนี่ยประมาณ ต้นพันธุ์เนี่ยตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับลุงตอนไว้นะแล้วก็เอามาชำใส่กระถางแล้วก็ไม่ไปไหนเลยก็จะอยู่แบบนี้ตลอดเวลาจนออกดอกนะครับ แล้วพอแกะดูข้างล่างก็ไม่มีราก อันนี้ก็คือความเสี่ยง ที่จะ ใกล้สูญพันธุ์ของ บอสโซเลียชนิดนี้นะครับ ในกลีบดอกของเขาอ่ะนะดูดีๆนะครับ ในกลีบดอกของเขามันจะมีสีชมพูละเลื่อ แล้วก็มีความแบบ มีใจกลาง มีกลีบดอก 1 2 3 4 5 มีกลีบดอก 5 กลีบ แล้วก็มีใจกลางอยู่ประมาณ 8 จุดนะครับเป็นเกสรสีเหลืองๆ อันนี้คือค่อนข้างที่จะเป็นดอก Boswellia rivae ที่ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบ เพราะว่า นั่นนะ เพราะเท่าที่เห็นเนี่ยเป็นดอกที่อวบอิ่มมากนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงพวกดอกตูมเนี่ย สีค่อนข้างจะสวยออกสีชมพูเลยก่อนที่จะบาน นะครับ นี่คือลักษณะการเป็นของเขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบว่า ลุงงงเหมือนกัน ใบไม่มีนะฮะเนี่ยออกใบมานิดเดียวกระจึงหนึ่งนะ เนี่ยออกใบมากระจึงหนึ่งแล้วก็ออกดอกมาอย่างนี้เลยนะครับ ต้นนี้ยังไม่ได้ออกใบเลยแตกออกมานิดนึงนะ แตกออกมานิดนึงเสร็จแล้วก็ ออกดอกเนี่ยอันนี้บานไป2รอบแล้วนะครับ แต่ว่าโอกาสติดผลน่าจะยากอยู่นะครับ คุณความเป็น Boswellia rivae เนี่ย มันดีอยู่ยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่า Boswellia ดียังไง มันอ่ะมีกลิ่นหอมกว่าเพื่อนเขา นะฮะมันเป็นแบบคล้ายๆ luxury ของ Boswellia เลยก็ว่าได้นะฮะ เดี๋ยวลุงจะขอเปิดโพยแป๊บหนึ่งนะว่ามันเป็นเจ๋งยังไง ลุงจดมาเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย เขากล่าวว่า Boswellia rivae เนี่ย แหล่งกำเนิดส่วนใหญ่พบที่เอธิโอเปีย เคนยา โซมาเลียนะครับBoswellia rivae เป็นหนึ่งในสายพันธุ์กำยานที่มีกลิ่นหอมที่ แปลกประหลาดกว่าตระกูล Boswellia ทั้งหมดเลย เพราะว่ามันมีความละมุนและหวานอยู่ในตัวของมันเอง ความหอมในตัวของมันเอง ซึ่งต่างกับ ค่อนข้างที่จะต่างกับ Boswellia neglecta นะครับ เพราะว่าเท่าที่ลุงดมดูแล้วมันต่างกันกับ neglecta มันเป็นความผิดปกติของสายพันธุ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ย ก็อย่างที่เห็นเลย คือมันถูกใจมาก มันจะมีกลิ่นดอกไม้อยู่ มันจะมีกลิ่นแบบดอกไม้ดอก floral นะ กลิ่นพวกนี้อยู่ในตัวของยางเอง แล้วคราวนี้เนี่ย มันก็จะถูกใจกับพวกนักปรุงน้ำหอมมาก นักปรุงน้ำหอมส่วนมากแล้วจะนิยมแล้วก็ชอบกลิ่นแบบนี้ เพราะว่ามันปรุงต่อไปได้ง่ายในการปรุงนะครับ ก็คือ นี่คือลักษณะเด่นของตัวเขาเอง เดี๋ยวขยายออกไปดีกว่า แล้วก็จะไปดูใกล้ๆได้ไหมเนี่ยโอเค นะครับ วงการน้ำหอมที่เป็น natural perfume เนี่ย มันถูกใจมากนะในนักปรุงน้ำหอม มันจะคล้ายๆกับ เนี่ยเขาจะบอกไว้ว่ามันไม่ต่างกันกับ Boswellia neglecta เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีจุดเด่นจุดด้อยของจุดเด่นจุดอันนั้นของมันอยู่ในตัวของมัน กลิ่นของมันถือว่าเป็นคนละโทนกันกับกำยานซึ่ง ลุงมีเลยนะพวก Boswellia sacra Boswellia carterii พวกนี้คนละเรื่องเลยคนละแนวเลยพวก serrata อะไรเงี้ยคนละแนวกันนะครับมันต่างกันเพราะว่า อย่าง serrata หรือกำยานโอมานเยเมนพวก sacra หรือ carterii กลิ่นจะค่อนข้างแน่นนะครับหนักแน่นแต่กลิ่นของตัวนี้เป็น aromatic นะ เป็นวานิลา sweet vanilla นะ เป็น powdering ก็คือพวกกลิ่นคล้ายๆแบบ แป้งหอมเด็กอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ กลิ่นหอมดอกไม้คล้ายๆคล้ายๆ benzoin นะก็คือกำยานไทยอ่ะกำยานยวนเนี่ยกลิ่นคล้ายๆกำยานไทยหรือกำยานยวน ผสมกับเนโรลี เนี่ยอันนี้คือจุดเด่นนะครับ แล้วก็มี balsamic นุ่มๆ balsamic ก็คือเหมือนกับว่ากลิ่นยางของต้นไม้นั่นแหละนุ่มๆอยู่ข้างในตัวของมันเอง ฐานก็คือ dry down ซึ่งความรู้สึก clean หอมกำยานแต่ ดุมๆนิดๆนะอะไรประมาณนั้นนะ ทำให้กลิ่นพวกนี้มันทำให้มันถูกใช้ใน high end perfume นะครับ Secret Aroma Brain Emotion Meditation Oil นี่คือความลับของการทำสมาธิหรือน้ำมันอะไร พวก Anointing Oil หรืออะไรต่างๆพวกนั้นนะ เนี่ยถ้าถูกนำไปใช้พวกนั้นแล้วเป็นน้ำหอมที่เป็นเกรดพรีเมียมเลย องค์ประกอบต่างๆก็ไม่ต่างกันมากมายนักแต่ว่าก็จะมีส่วนมากหรือน้อยแล้วก็แล้วแต่ว่าที่ลุงจะเล่าให้ฟังก็คือ มี a-pinene limonene p-cymene octyl acetate ทำให้หอมหวานผลไม้อะไรเงี้ย sabinene ก็มี rivia มี octyl acetate สูงกว่ากำยานสายอื่น นะครับที่สร้างให้กลิ่นหอมหวานนี่แหละซึ่งมีความเป็นผลไม้ด้วยอยู่ในตัวว้าว <laughs> มันเจ๋งจริงๆนะ บรรยายจะเห็นภาพกินแอปเปิลแล้วก็มีดอกไม้โชยมาเนาะประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละแล้วก็จะมีกลิ่นยางไม้โชยมานะ ซึ่งต่างจาก Boswellia อื่นๆซึ่งมี incisense acetate สูงกว่าและให้ spiritual resinous แบบ โทนกลิ่นในโบสถ์อะโทนกลิ่นในโบสถ์อะ มันต่างจากตรงนั้นก็คือ ไอตัวนี้จะใช้กลิ่นทั่วไปที่จะออกสู่ตลาดออกสู่ ความละมุนละไมความ meditation ความเป็นสมาธินะซึ่งมันก็จะแตกต่างกับ Boswellia serrata sacra ซึ่งไปทางโบสถ์หรือทาง ความหนักแน่นมากกว่าฉะนั้นมันก็ต้องมา blend ร่วมกันมาใช้ร่วมกัน ตัวนี้จะไม่มี boswellic acid สูงเหมือน Boswellia serrata นะครับ ดังนั้นก็อย่างที่บอกกลิ่นนำนะกลิ่นนำคุณค่าของกลิ่นนำ ตัวนี้จะมีกลิ่นลดความกังวล ทำให้สบายใจเปิดลมหายใจ ช่วยระบบทางเดินหายใจต้านการอักเสบอ่อนๆอ่อนๆนะครับเน้นนะแต่ไม่เท่ากับ serrata ที่ใช้ พวกสกินแคร์ก็จะเหมาะนะครับไปสร้างกลิ่นสร้างอะไรให้ตัวเองได้นะ สายพันธุ์เด่นน่ะ ตัวนี้สุดยอดเลย คือเหมาะมากที่จะไปทำสินค้าสกินแคร์ หรือไปทำเป็นน้ำหอม หรือ คือไม่เหมาะที่จะไปทำเป็นสินค้าราคาถูกอย่างเช่นเทียนหอมหรืออะไรพวกนี้นะแต่ถ้ามันขายได้ราคาสูงก็เหมาะที่จะทำ ดังนั้นลุงมองว่า กำยานตัวนี้เป็นกำยานที่น่าสะสมมากๆนะฮะ นี่ก็ลุงก็พยายามที่จะขยายแต่ไม่รู้ว่าล็อตนี้จะติดหรือเปล่าแต่ก็เห็นดอกมันมาแล้วก็ชื่นใจอยากจะเล่าทุกคนฟัง ว่า Boswellia rivae เนี่ยจากโซมาเลียเนี่ยออกดอกแล้วที่สวนลุงนะครับโอเค ลุงให้ดูกันชัดๆให้ดูชัดๆนะครับเนี่ยนี่ดอก นี่มันบานไปสองรอบแล้วแต่ลุงไม่ได้ถ่ายแต่ตัวนี้เพิ่งบานนะครับ หน้าตาน่ารักกระมุกกระมิดึง เนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวลุงจะเขียนรายละเอียดต่างๆที่ลุงเล่าไว้ใต้ เรื่องราวใต้คอนเทนต์ให้นะครับเดี๋ยวลุงจะ ทำศึกษารายละเอียดแล้วก็เก็บไว้ให้ว่ารายละเอียดมันเป็นมีสารอะไรบ้างอะไรบ้างน่าปลูกไหมหรือไม่น่าปลูกหรือควรจะไปต่อหรือควรหยุดแค่นี้นะเดี๋ยวลุงจะรอติดตามดูว่าไอ้กลุ่มนี้มันจะไปรอดขนาดไหนบ้าง เพราะว่ามันตอนยากมากแล้วรากมันออกยากมากอันนี้คือไม้พวกนี้มันเป็นธรรมชาติของเขา ฉะนั้นต้องใจเย็นๆเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ตอนไม่ติดก็ต้องไปตอนใหม่เพราะว่าลุงมีต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งนะ ก็คือต้องค่อยๆทำกันโอเคครับผมขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ